สนับสนุนโดยชิเซโด โปรเฟสชั่นแนล ไทยแลนด์ เรื่องคุยเยอะใช่แล้วคุ้มจาก วัน ทู Call เหมาเหมา
ขอให้เธอเข้าใจถ้าฉันต้องขาดเธอไปแล้วฉันจะอยู่ยังไงมันคงลำบากรู้ไหมเธอเป็นเหมือนออกซิเจนถ้าเธอเดินห่างกันไปมันคงจะอันตรายเหมือนว่าอากาศขาดหายเธอเป็นเหมือนออกซิเจน
สวัสดีค่ะ
เย้
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดี
โอ้
ะ
ครับ
โห นี่วง Super Breaker นะคะมาอยู่กับเราเนี่ยแล้วก็เล่นเพลงเมื่อกี้เป็นแบบว่าน้ำจิ้มใช่ไหมนิดๆ
น้ำจิ้มใช่ครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมแล้วทำไมสงสัยว่าทำไมจะต้องดูหนังสือด้วยล่ะคะ
ชิมลาง
นี่เรายังจำคอร์ดอะไรกันไม่ได้หรอ
อ๋อ เพราะว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงหนังสือเล่มนี้ครับอ่า
ยังไง The Guitar
นี่ใช่ค่ะ
ใช่แล้วครับ
แล้วก็
ตำนานครับ
แน่นอนว่าเพลงที่เล่นเนี่ยเป็นบางส่วน ซึ่งจะเกิดขึ้นในคอนเสิร์ต สี่สิบ ปี The Legend of Guitar ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ครับ ครับผมใช่ครับ
อ๋อ Legend of the Guitar นะคะ ซึ่งคอนเสิร์ตนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่วงนี้นะ ยังมีอีกหลาย
ใช่
ๆ ศิลปินมาร่วมแจมเพียบเลย
เยอะมากครับ เต็มเลยครับผมยิ่งใหญ่มาก
ครับ
อ่าซึ่งแน่นอนนะคะว่าทุก
ครับ
ๆ วงนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันค่ะ ขอเชิญมาเลยนะคะ ด้านนี้เลยค่ะ ศิลปินของเราค่ะ
เย้
โอ้โห เยอะมาก <laughs> เยอะมากเต็มล้นเฟรมเลยนะคะ
มาเต็มมาเต็มครับ
โอ้เอาเป็นว่านี่คือศิลปินทั้งหมดเลยค่ะ ที่เป็นอันนี้เป็นแค่บางส่วนนะคะคุณผู้ชมคะที่จะมาร่วมในคอนเสิร์ตนี้ค่ะ ก็คือ The สี่สิบและคือ สี่สิบ ปี The Legend of the Guitar คอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยจะสนุกสนานอะไรยังไงเนี่ยขอคุยกันคร่าวๆก่อนละกันนะคะอ่ะเอาเป็นว่าที่ที่ที่เข้ามาเสริมนะคะ
ครับผม
เป็นวงจีดาค่ะนะคะนี่เลยทั้งหมดแล้วก็อีกหนึ่งหนุ่มนะคะ
เย้
วันนี้มาเดี่ยวนะ คุณบู้ค่ะ มือเบสวงสเลอร์ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาเดี่ยวเหงาไหมล่ะเหงาไหมล่ะ คนอื่นเข้ามาเป็นวงอ่าวันนี้ อันนี้เป็นตัวแทนของทั้งสามวงที่จะมาร่วมเล่นแต่จริงๆ
ใช่ค่ะ
แล้วนี่มีเยอะกว่านั้นเยอะเลยใช่ไหมคะ
เยอะมากครับ
ใช่ค่ะ
มีประมาณทั้งหมดกี่ชีวิตคะร่วมร่วมกี่ชีวิตที่มาเล่นศิลปิน
โอ้ยก็
สี่สิบแปดล้านคน
พันห้า
พันห้าเลยเหรอ
ก็หลายสิบวง
เเขาบอกว่าเยอะมากค่ะก็คือว่าร่วมร่วมร้อยเลยนะ
ฮะเยอะเหมือนกัน ครับผม
แต่ไม่แน่ใจว่าถึงหรือเปล่านะคะ ใครอยากจะรู้อยากจะดูว่าเอ๊ะยังไงศิลปินก็จะคึกคักขนาดไหนต้องไปคอนเสิร์ตนี้
ครับ
แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ เราอยากจะถามว่าคอนเสิร์ตนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยทุกคนมารวมตัวกันได้เนี่ยนะคะ
อืม
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าทุกคนอ่าอยากเฉลิมฉลองให้กับหนังสือเล่มเดียวกันฮะคือ The Guitar คือ
ก็คือเล่มนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับคือเป็นตำนานหนังสือเพลงหนังสือเอ่อเพลงไทยที่มีคอร์ดเล่มแรกของประเทศเราเลยครับ
นี่คือครบ สี่สิบ ปีแล้ว
ใช่ใช่ครับก็สร้างวงดังๆมาเยอะครับตั้งแต่รุ่นพี่เราย้อนไปตั้งแต่ยุค sixty ครับผม
อืมต้องถามว่าทุกคนเนี่ยเคยมีประสบการณ์ใช้หนังสือเล่มนี้ในการเรียนในการเล่นเพลงหรือว่าเล่นดนตรีมาก่อนที่จะมาเป็นศิลปินหรือเปล่าคะ
ครับผม ครับ
ผมผมเป็นคนหนึ่งที่ใช้หนังสือ The Guitar จีบสาวนะครับ
จริงเหรอ
เพราะว่า
เธอเธอ
เพราะว่า
ซื้อไปให้ครับ
แล้ว
โอ้โห
อาทิตย์อาทิตย์
ยังไงคะยังไง
คือช่วงมปลายอะครับ ช่วงเกรียน หัวเกรียน
ชัวร์เกลียนชัวร์เกลียน
หัวเกรียนอ๋อหัวเกรียนอ๋อ ไม่ใช่เกรียนอย่างนั้นนะ โอเคหัวเกรียน <laughs>
เกรียนด้วยอย่างนั้นอย่างนั้นด้วยครับ ก็คือตอนนั้นไปไปฟังเพลงในวิทยุเพลงหนึ่งแล้วอินมากเกี่ยวความรัก
ค่ะ อืม
แล้วแอบปิ๊งสาวคนหนึ่งอยู่
ค่ะ
ทีนี้ไม่รู้จะทำยังไงที่ว่ากีตาร์ก็เล่นไม่เป็น เดินไปที่แผงหนังสือแล้วก็จัดหนังสือเล่มหนึ่งมาหุ้ยมีคอร์ดที่เราอยากได้พอดี
อ๋อ ค่ะ
ก็เลยแบบสอยมาแล้วก็มาเปิดแล้วก็เล่นให้สาวฟังในโทรศัพท์
อืม หัดเล่น หัดเล่นเลยเหรอ เพื่อเพื่อการนี้โดยเฉพาะ
ใช่
เพื่อการจีบสาวโดยเฉพาะ
แต่แป๊ก เล่นก็แป๊กแล้วก็จีบสาวก็แป๊กไปด้วยนะ
โอ้ แต่ก็คือนี่ประสบการณ์ตรงเลย คือได้ ได้รู้จักหนังสือ The Guitar ตั้งแต่ตอนยุคนั้นเลย
อ่า เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันอ่า
อืม
<laughs> แล้วคนอื่นๆล่ะคะ รู้จักหนังสือเล่มนี้หรือว่าได้มีประสบการณ์การเล่นฝึกเล่นอะไรผ่าน
ไม่รู้
หรือเปล่า
ก็อย่างผมสายตรงเลยครับเพราะว่า ผมไม่เรียนดนตรีมาฮะก็
ค่ะ
เรียนรู้การแต่งเพลงจาก The Guitar เนี่ยครับก็นอกจากจะมีคอร์ดคือทุกทุกเพลงในนี้เนี่ยจะลงจะลงคอร์ดที่ถูกต้องแล้วก็
อืม
อ่าเป็นเพลงที่ฮิตตอนนั้นนะครับก็คิดว่าเลยได้ผ่านพอซื้อหลายๆเล่มเข้าก็เลยรู้ว่าวิธีคิดของของรุ่นพี่ที่แต่งเพลงเขาเป็นยังไงแล้วก็จะมีคอลัมน์พวกสอนเล่นกีตาร์ด้วยสอนแต่งเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ได้เยอะ
อืม อ๋ออันนี้เป็นฟากของหนุ่มๆนะ เขาก็ต้องมีประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องกับหนังสืออย่างนี้แล้ว
อ่า นิดนึง
เพราะต้องเล่นฝึกเล่นไปให้สาวๆดูอะไรอย่างนี้
ใช่ อ่าแต่ก็จีบสาวด้วยเหมือนกัน
เออ แต่ต้องถามมุมของผู้หญิงบ้างดีกว่าค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นสาวๆเนี่ยนะคะ ที่วันนี้มาอยู่กับเราสองท่านเนี่ยนะคะ เขาได้มีประสบการณ์อะไรกับการโดนจีบโดยการใช้อะไรหนังสือหรือว่ากีตาร์หรืออะไรหรือว่าการหัดเล่นเพลงอะไรอย่างนี้บ้างหรือเปล่า
โดนจีบ พี่จีดามีไหมคะ
ก็โดนบู้จีบเนี่ย
อ๋อ
อ๋อยุคนั้น
อ๋อคนที่บู
นี่ความจริง
แล้วมาเจอกัน
เล่นเพลงให้ในโทรศัพท์
เปิดเผยในรายการของเรานะเนี่ย
ต้องครับ
แล้วมามาเจอกันงานนี้
แล้วก็แป๊กใช่ไหมที่บอกไปอ๋อโอเค
คนนี้เอง
คนนี้นี่เอง
<laughs>
แล้วน้องอีกคนนึงคะฝนค่ะ
ฝนนะคะ ฝนส่วนใหญ่จะเป็นแนวห้องซ้อมมากกว่าค่ะสมัยมต้นอะไรอย่างนี้รวมวงกันเพื่อนก็จะเปิดหนังสืออ่ะเล่นเพลงเนี้ยค่ะฝนก็เออตามไปฝนเป็นเบสก็แค่แค่ดูคอร์ดไปก็จะไม่ค่อยเออมีปัญหาเรื่องการจับคอร์ดอะไรอย่างนี้เท่าไหร่อะค่ะ
อืม อืม อ๋อก็ดูให้คร่าวๆแต่ไม่ได้ต้องต้องแบบว่าใกล้ชิดขนาดมันหนุ่มๆเขาใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่ะทีนี้พอเรามามารวมตัวกันได้ในคอนเสิร์ตนี้ต้องถามความรู้สึกของแต่ละคนนิดนึงนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวเองเนี่ยจะมีส่วนร่วมอะไรกับคอนเสิร์ตบ้างและคิดว่าคอนเสิร์ตนี้มันมีความพิเศษแล้วคนนี่ห้ามแบบพลาดคอนเสิร์ตนี้เพราะอะไรอะคะ
อืม
อย่างแรกเลยครับคือเออเป็นคอนเสิร์ตที่รวบรวมวงดนตรี ยุคก่อตั้งก่อตั้งวงการเพลงบ้านเราเลยคือจะเป็นจะเป็นวงที่
อืม
เราได้รับแรงบันดาลใจมาอีกประมาณสองทอดคือ
อ๋อ
ผมเนี่ยได้รับแรง
นานนะ
ผมเนี่ยรับแรงบันดาลใจมาจากดนตรียุค
<laughs> สองยุคเลยนะ
เก้าสิบ
อ๋อค่ะ
เพราะเกิดช่วงยุค เก้าสิบ แปดสิบ อะไรอย่างนี้ แต่ว่า
อ๋อ
วง เก้าสิบ แปดสิบ ก็ได้รับอิทธิพลมาจากวงที่ก่อนหน้านั้นอีก คือจะเป็นแบบว่ายุคประมาณยุคปลาย หกสิบเจ็ดสิบ
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย ช่วงที่เอ่อวงการเพลงไทยยัง cover เพลงกันอยู่ แล้วก็
ค่ะ
เริ่มเปลี่ยนจากเอ่อการ cover เป็นเนื้อภาษาไทย แล้วก็เริ่มแต่งเพลงเอง
อืม
เริ่มเริ่มแบบ
ค่ะ
arrange เพลงเองอะไรอย่างเงี้ย
เป็นเป็นยุคเปลี่ยนผ่านพอดีเป็นยุคที่แบบว่าคนกำลังหันมาให้ความสนใจที่จะทำอะไรใหม่ๆด้วยตัวเองด้วยแล้วเราก็เริ่มมีหนังสือเล่มนี้ขึ้นมามีการแกะคอร์ดอะไรออกมาจะอำนวยความสะดวกมากขึ้นอย่างนั้นเหรอคะ
อ่า ก็ก็เอ่อ เป็นคอนเมื่อกี้ถามว่าคอนเสิร์ตนี้มีอะไรพิเศษใช่ไหมครับกำลังเล่าอยู่ว่า
น่าใช่ กำลังกำลังปูใช่ไหมมันปูนานปูนานเป็นไงมันก็เลยลืมไปแล้วโอเคมาถึง point บ้างค่ะ
ก็คือเออเป็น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 เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเทศกาลดนตรีที่ที่ผมว่าคนคนหนึ่งเวลามาดูปุ๊บเนี่ยจะได้เหมือนแบบอ่านหนังสือประวัติศาสตร์ของวงการเพลงไทยเลย
จะดีนะ
ร้ายร้ายร้าย
ดูมีสาระนะ
ดีใจดีใจ
อ่าก็อยากให้เด็กอ่ะรุ่นใหม่อ่ะลองลองเปิดใจไม่ใช่แค่ไม่ใช่เข้ามาดูวงดนตรีแค่ยุคสมัยเราอย่างเดียวแต่ว่ามาดูวงที่เป็นแรงบันดาลใจให้พวกเราด้วย
อ๋อย้อนกลับไปเพราะมันจะมีทั้งหมดสาม stage ใช่ไหมคะแล้วแต่ละ stage ก็จะมีนักร้องของแต่ละยุคมาด้วยอ่ะแล้วคนอื่นๆบ้างดีกว่านะเดี๋ยวบูพูดเยอะแล้วเพื่อนๆไม่พูดอันแซวเล่นแซวเล่นแซวบูเล่นนะคะ
อย่าดู
เอาเอาจอห์นเลนนอนเอาไม่ใช่คนนี้บ้างดีกว่า
โอ้ยหล่อไปปะเนี่ย
โอ้โห
ผ่านวันเกิดไป
ไม่ใช่ค่ะจะถามว่าจริงๆแล้วคิดว่าคนดูผู้ชมห้ามพลาดอะไรในคอนเสิร์ตนี้คะ
ก็งานนี้รวมศิลปินเยอะมากครับก็แค่แค่นี้ก็ห้ามพลาดแล้วครับแค่ศิลปินตั้งแต่ยุคแรกจนถึงยุคปัจจุบันครับ
กว่าจะมา
ใช่กว่าจะได้แบบ
รวมตัวกันใช่ไหม
โอกาสมันยากมากครับ
มันแทบไม่มีโอกาสเลยมันแทบไม่มีเลยค่ะคือโหยมันเป็นไปยากมากที่อยู่ดีๆจะได้แบบเห็นแบบวงชาตรีเล่น stage แบบคือแบบเล่นงานเดียวกันกับซูเปอร์เบเกอร์อะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหพุ่งเลย
ไม่ได้แล้วค่ะคือไม่มีไม่มีงานนี้เกิดขึ้นมันเป็นไปไม่ได้ที่มันสาม generation นะคะ
มารวมกัน
สาม generation คือเป็นแบบมันเล่นงานเดียวกันมันหาดูยากมากๆอะค่ะ
เอาเมื่อกี้พูดไปแล้วแพรมไปที่วงชาตรีใช่ไหมคะแล้วมีวงอะไรอีกคะที่แบบว่าโอ้โหเขาไม่ได้มาออกคอนเสิร์ตนานแล้วหรืออะไรแล้วเขามาครั้งนี้
เยอะมาก
นกแลครับ
นกแล
อันนี้นกแลเพราะเราดูนกแลอยู่
นี่ส่วนตัวใช่ไหมคะเนี่ยอยากดูส่วนตัวนกแลก็มา
ครับ
เอ็กซ์ วาย แซด โอ้โห
วงพลอย
คาราบาว
คาราบาว
ไอเฟล
ดีโอลานโปรเจกต์ครับ
โอ้เยอะจริงไว้
ยุคเราหรือเปล่าหรือยังไง
Royal Sprite อะไรเงี้ยค่ะคือแบบยากมากที่จะได้ดู
คือมันประวัติศาสตร์จริงครับเพราะว่าไม่มีกำแพงเรื่องค่ายเรื่องอะไรทั้งสิ้น
อ๋อคือมารวมกันแล้วแล้วจริงๆแล้วแต่
ด้วยใจด้วยกัน
ด้วยใจจริงๆด้วยใจจริงใช่ไหมคะแล้วแล้วคอนเสิร์ตนี้เนี่ยนะคะจริงๆแล้วนอกจากการรวมตัวของศิลปินแล้วเห็นบอกว่ามีกิจกรรมให้คนที่มาร่วมคอนเสิร์ตทำด้วยหลายๆอย่างมีโชว์หลายๆอย่างด้วย
ได้ยินว่าที่ไฮไลท์น่าจะเป็นการประมูลกีตาร์กิฟสัน
ใช่ครับ มันคือ
ตามรูปในโปสเตอร์นี่
ครับกีตาร์ตัวนี้นะครับ
ตัวนี้สีทองทองอย่างนี้เลย ไม่ใช่นะคะอันนี้มันเป็นภาพที่ตัดมาแต่จริงๆแล้ว
ได้ขาคนนี้มาด้วยไม่ใช่
จริงๆแล้วมันเป็นกีตาร์ที่เป็นตำนานหรือว่าเป็นอะไรที่หายากด้วยใช่ไหมคะ
เป็นเหมือนว่าสั่งทำจากอเมริกาเลยครับมีโลโก้ สี่สิบ ปีด้วย
มีตัวเดียว
ตัวเดียวครับตอนนี้สตาร์ทแล้วก็หลักแสนแล้วครับ
สตาร์ทเริ่มต้น
แสนห้า
แสนห้า
อ๋อบูไปประมูลกับเขาได้ไหม
ใช่ค่ะ
ผมเริ่มประมูลคนแรก
แสนห้าแล้วก็ได้ไปเลยไม่มีใครนี่บูได้ไปเลยฮะอะไรนะแสนห้าอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยขอตังค์แม่ประมูลนิดนึง
แต่จริงๆเขาเปิดโอกาสให้ทุกคนที่ไปร่วมคอนเสิร์ตนี้เนี่ยได้ประมูล
ใช่ครับก็รายได้จะเอาไปทำบุญครับผม
ค่ะ
ไม่หักค่าใช้จ่าย
อย่าง
ไม่หักค่าใช้จ่ายครับ
เรื่องที่ดีมากครับทำบุญสามมูลนิธิครับ มีที่ไหน
มีมูลนิธิ
อะไรบ้างค่ะ
มูลนิธิเอ่อโรงพยาบาลศิริราชครับ
ครับแล้วก็มูลนิธิน้ำใจไทยเพื่อตำรวจและทหารชายแดนภาคใต้ครับ
อ๋อ ก็คือไปดูคอนเสิร์ตนี้ก็ได้ทั้งไปสนุกด้วยไปเอ่อไปร่วมประมูลแล้วก็ยังได้เอาเงินไปบริจาค
จัดวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ใช่ไหมฮะ ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนี่เป็นวันลอยกระทงด้วยฮะ
ครับแล้วตรงนั้นก็มีแบบเป็นน้ำ
ทะเลสาบ
ทะเลสาบ
เป็นทะเลสาบคือว่าไปเที่ยวเสร็จปุ๊บก็ลอยกระทงต่อได้เลยไม่ต้องกลัวว่าจะพลาดเทศกาล
ใช่ครับ
แนะนำว่าก่อนออกจากบ้านให้แบบว่า
ถือกระทงไปด้วย
ไม่ครับ ให้มือซ้ายถือกระทงมือขวาถือตังค์แล้วก็แบบในใจก็อธิษฐานไป แล้วก็พอถึงงานก็อ่ะร่วมทำบุญ
ฟังเพลงต่อ
แล้วก็ลอยไปเลยดูคอนเสิร์ตเสร็จก็ลอยได้เลย
ดูคอนเสิร์ตไป
เอ๊ะแล้วคอนเสิร์ตสตาร์ทสตาร์ทที่กี่โมงแล้วแล้วเสร็จกี่โมงโดยประมาณคะคนนู้นบ้างดีกว่าคนนั้น
สิบโมงถึงเที่ยงคืนไม่ใช่สิบ
เริ่ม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 ไม่เข้าขากันแล้วนะอ๋อ
สี่โมงเย็น
สี่โมงเย็นถึงเที่ยงคืนใช่ไหมคะเอาแล้วแบบนี้พอเสร็จปุ๊บนี่เราก็ลอยกระทงตอนเที่ยงคืนไปเลยขังๆไปเลยใช่ไหมคะ ห้าวันกัน
วันนั้นพระจันทร์สวยแน่นอน
เล่นไปลอยไป
เต้นดูคอนเสิร์ตไปด้วยลอยกระทงไปด้วย
แล้วยังไงคะมีท่าให้ไหมคะสาธิตท่าในการเต้นไปด้วยแล้วก็ลอยกระทงไปด้วยยังไงคะยังไงคะสาธิตนิดนึงค่ะถือกระทงอ่ะกระทง
เจ๋งว่ะ
นี่ทำได้คนเดียวหรือเปล่า
ต้องยอมเขาครับ
ต้องมีความสามารถพิเศษในการใช้ใช้มือพร้อมกับขาได้
ใช่ค่ะ
โอเค
จากบ้านในเดือนท่านี้ครับกระทงเงิน
ต้องแน่นอนว่ารวมความสนุกแน่ๆเพราะว่าศิลปินเยอะมากๆนะคะดังนั้นต้องมีการซ้อมมีการเตรียมเตรียมตัวกันพอสมควรดังนั้นเราอยากจะถามว่าขณะที่เราซ้อมกันเนี่ยเรามีอะไรเมาส์เพื่อนๆไหมว่าแต่ละคนเนี่ยมีพฤติกรรมการซ้อมหรือว่ามีอะไรแปลกๆเล่าสู่กันฟังบ้างนะคะเผาพูดง่ายก็คือพูดง่ายเผาเพื่อนนิดนึงเผาเพื่อนนิดนึงค่ะ
ใบคนนี้ได้ไหมครับ